สวัสดียามเช้าอีกคือเก่าพี่น้อง สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง เดินทางเข้าป่าคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่เปลี่ยนหมายจากเมื่อวานพี่น้องมาอีกหมายหนึ่ง พอกันเสาร์วันที่21พฤษภาคมปี65มาลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ มาหมายห้องหกเด้อพี่น้องมื้อนี้สิหมานคือหมายไอ้ป่าหนองเม็กบ่ ลุ้นน้ำกันพี่น้อง
เห็ดอะไรเห็ดหยังแม่ เห็ดแล้ว
เดินทางเข้าป่าคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้
เห็ดหน้าแล้ว
มันคัก
ออกดอกเดียว
เอาพอกันบรรยากาศยามเช้าอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง เดินทางเข้าป่าคือเก่า กับบรรยากาศฝนกำลังหยุดพี่น้อง มากับยายเกดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
มาอีกหมายพี่น้อง เมื่อวานหาอยู่หลังตลาดมื้อนี้มา
ซอยวัด
ซอยวัดพี่น้อง
อุ้ยดอกแหลกแหกหมาน
ดอกแรกแหกหมาน เป็นผึ่งนกยูงพี่น้อง ดอกงามๆลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้สิหมานคือเมื่อวานบ่เอาแตกจีไม้แซวอยู่บ้านนี้
<laughs> โอ้แตกก็เอาเด้อ
เอาเป็นผึ่งนกยูงพี่น้อง
ใช่อยู่ขาเพิ่นอันนี้อยู่เนาะ ขางาม
ต้นนั้นกันน้อยๆเองเนาะนั่น
แมน ออกใหม่
อีกดอกนึงพี่น้อง ผึ่งนกยูงเกิดใหม่บ่แน่ละโงกอาจสิตามมาพี่น้อง
เอ้ยแดดออกนี่ละ
ก็เว้าบ่ได้สภาพอากาศ ฝนตกๆก็เกิดเด้อพี่น้องเฮ็ดก็ได้อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง้
โอ ยพี่น้อง ไปเบิ่งเนี่ย
แตกไม้แซวเลยพุ่น
มือฮื้อเนาะ
มื้ออื่นมื้อเฮือมันสิใหญ่ แต่บ่ได้ใหญ่ยายเกดเก็บก่อนล่ะ
ตัด โอ้ย ใหญ่กว่านี้มันก็เฒ่าเนาะ
สองดอก สองดอกงามๆพี่น้อง
ขาแม่
พอกันย่ำเสาๆมาหมานผึ่งนกยูงพี่น้อง
ตาไตหลุดได้นี่
พวกนี้พี่น้องเฮ็ดตุปุอยู่บาดนี้
ปาดมาคือขาผู้เก็บแต่
เฮ็ดตุปุอยู่บางแน่ปุ้ย
โอ้ย
เป็นผึ่งนกยูงเด้อพี่น้องเกินใหม่
เอา
บางแน่นั่นเป็นตาหักแห้งคูรูอยู่
ปู ไฟใหม่ออกสวยเนาะ
ตอนนี้เริ่มขายาวแล้ว เอาจากได้มาหมานผึ่งนกยูงยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องบาดนี้
เอ้ยคนมัน
ลุ้นน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ พวกแน่พี่น้องจูมขึ้นใหม่ๆ ผึ่งนกยูง
เอ้ย
นึง
มาขาพี่น้อง
ขาอวบดีเนาะ
แมน
อ้าวผลจุ่มหนึ่ง
แต่ละมือรุ่นน้ำยายเกดบ่ถือเลยเด้อว่าสิได้เฮ็ดหยัง
<laughs> เดาบ่ได้พี่น้องว่าแต่ละมื้อจักสิหมานเฮ็ดหยังก็ต้องรอลุ้นเป็นมื้อเป็นมื้อไปพี่น้อง
ลบมาพี่เด้อป๊อบ
พวกนี้พี่น้องเฮ็ดตุปุอยู่บาดนี้
ปาดมาคือขากูเก็บจ้ะ
เฮ็ดตุปุอยู่บางแน่ปุ้ย
โอ้ย
เป็นผึ่งนกยูงเด้อพี่น้องเกินไหม
เอา
พวกแน่นั่นเป็นตาหักแห้งคูรูอยู่
ปู ไฟใหม่ออกสวยเนาะ
แน่เริ่มขายาวแล้ว เอาจากได้มามันผึ่งนกยูงยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องบาดนี้
เอ้ยคนมัน
ลุ้นน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ พวกแน่พี่น้องจูมขึ้นใหม่ๆ ผึ่งนกยูง
เอ้ย
นึง
มาขาพี่น้อง
ขาอวบดีเนาะ
แมน
อ้าวผลจุ่มหนึ่ง
แต่ละมือรุ่นน้ำยายเกดบ่ถือเลยเด้อว่าสิได้เฮ็ดหยัง
<laughs> เดาบ่ได้พี่น้องว่าแต่ละมื้อจักสิหมานเฮ็ดหยังก็ต้องรอลุ้นเป็นมื้อเป็นมื้อไปพี่น้อง
ลบมาพี่เด้อป๊อบ
อีกดอกหนึง ดอกกำลังแกงแสบล่ะพี่น้องซ้ำนี่
แมน
พอกันเสาร์วันที่21พฤษภาคมปี65พี่น้อง ตอนนี้เฮ็ดก็เริ่มเกิดขึ้นเป็นรอบใหม่แล้วเด้อพี่น้อง มีหลากเฮ็ด เสาร์นี้เริ่มแรกมันผึ่งนกยูงพี่น้องเป็นดอกน้อยๆกำลังขึ้นใหม่นี่ล่ะ รอหลุนยาวๆมื้อนี้ มาสุดท้ายสีมันเฮ็ดหยังแหน่พวกแน่พี่น้อง มีแต่จุ่มน้อยๆ
สิมาแบ่งขาแบ่งตากัน
แห้งพี่น้องผมนี่มีแต่ผึ่งนกยูง
โอ้แต่มันดอกใหญ่เบิดได้เครื่องตาเลยเด้นี่
ดอกกำลังขึ้นใหม่
เบิ่งแน่บัดนี้
เอาเบิ่งตาจะเกตพี่น้องบาดนี้
เฮ็ดผมเดียว
ปูนอุ้ยสีสัน เฮ็ดโฮมเดียวเด้อพี่น้องนี่เป็นผึ่งนกยูงล้วนๆดอกกำลังขึ้นใหม่งามๆตัวนี้แดงหยังไรยายเกต
เอาแดงข้าม
แดงข้ามบ่
เอา พี่น้อง
นี่ดอกคือ อวบดีแท้จะปุอยู่
อุ้ยขา
ผึ่งขาลาย ดอกงามคักเนาะ
งาม
บ่ทั้งนั้น ผึ่งขาลายบ่ตัวนี้ดอกบานพี่น้อง
บานหนังยังใส่ได้อยู่เด้อ
เบลอเลย ฝุ่นกระแม่นบ่ข้างหลังยายเกต
แมน
ออกยับเข้ามาหกแห่งเนาะ
เอ้ยหกปันไดก็เห็นละเด้อ
อ๋อมีดอกใหญ่เด้อพี่น้องมาฟังนี่
พี่ยังหน่อยอยู่
โอ้พุ่นดอกหน่อยสองดอกย่างงามเลยพุ่น
อุ้ยตุ่ม
กำลังงะเนาะตัวนี้
แมน เอาอย่าสั่น
มันคือดินบ่แม่นปลาได้เห็ดได้น่ะ มีบ่อข้างใน
เบิดแล้ว
ผึ่งขาวพี่น้อง
ออกทุ่งจอมโพ่นพี่น้องเอ้ย
ออกทางหลังโพนเลยเนาะ ผึ่งขาวผึ่งไข่
ใส่ได้อยู่
เอาผึ่งขาวพี่น้องมานี่
อุ้ยแต่ละดอก
อุ้ยจุ่มงามแห้ง
ขา
เอาหมานหลากเฮ็ดคือกันเด้อพี่น้องดำ
เปิงดำก็มี
เป็นดอกขึ้นใหม่ๆเด้อพี่น้องนี่สองดอกนี่ดอกหนึง
โอ้ย
เกิดสารพัดเฮ็ดเนาะฟังนี่ก็ได้
แมน
เอาผึ่งขาลายพี่น้อง
โอ้เปิงกาไล่พี่น้องเลย
มันขึ้นบ่ได้มันนอนแต่ใบตอง บรรยากาศก็เป็นตาฝนลงแห้งยายเกดเลย เพิ่งในพี่น้องเกิดใหม่ ขึ้นเป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้องพุ่นผึ่งนกยูง หน่อยแห้งเอาไว้ก่อน
เอาไว้แหละ
ปกไว้ต่อ
มาเปิดดอกเหมือน
อำพรางไว้
อย่างนี้เนาะ
ดอกนึง
ฮะ
ที่เกิดลาเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้องปีนี้ฝนดีครับ
ดอก โอ้ยเนาะ
บูน้ำมาเลยยายเกดดอกงามแม่ง
สร้างเมียขนาดเนาะ
น้ำกับโบอยู่ มีแต่อ้อๆพี่น้องบ้านนี้
ทำเล็กหน่อยท้องคน
ยายเกด ต่ออ้ออยู่
อุ้ย
ลุยยายเกด <laughs> พอแต่น้อยๆอ้อๆเด้อพี่น้อง
เอ้ย ปอดตา
เป็นผึ่งนกยูง
ของเป็นตาหักเอาท่านั้นกัน
อุ้ย เกิดหลายคักพี่น้องมาท่านใหญ่
จุดหอดปลาตะแบงอันนี้เนาะ
มี แต่อ้อๆเลยนะ แมนเบิดมีแต่ผึ่งนกยูงคือเกิดคักแต่โฮมนี่
เอาจังมันจังสีตลอดเพิ่น
ผมเคยหมานเนาะ
ผมเคยหมาน หมูป่า
เอา
อุ้ยขาพี่น้อง
ขายาวดีแห้ง
ขาเงาขาเงา
เอามีแต่จุ่มงามๆเด้อพี่น้องมานี่
มา
ผึ่งนกยูงตัวนี้เป็นผึ่งน้ำไอ้ผึ่งขมิ้น
เบิ่งขมิ้น งาม
มีหลากเฮ็ดเลยเด้อพี่น้องติ้วพี่น้องเกิดใหม่
งามเนาะมีแต่จูม
หลากเฮ็ดผึ่งเลยเด้อพี่น้องตอนนี้ อีกดอกนึง
จีหน่อยมัน
อ๋อสีมันสารพัดเฮ็ดผึ่งละพี่น้องมื้อนี้ ตัวนี้เป็นผึ่งดำ
ป้าเกือบว่างถือกันนี่เบิ่งเนี่ย
ตัวนี้เฮ็ดแดงต่ำพี่น้อง
จูมมัน
จุ่มต่ออ้อ
พี่
โอ้ลายอยู่ตัวนี้
หลายแล้วเนาะนี่
ยางมาดีตัวบ่เหยียบหัน
นี่จูมหนึ่ง
พี่ดอกหนึ่ง
เอา
เห็นบ่พี่
คุณมา
เอา
เอาใส่อีกตาหนึ่งเนาะ
แยกตาเฮ็ดผึ่งใส่ตาหนึ่งเฮ็ดดอกใส่ตาหนึ่ง ผึ่งขาลาย
เออ
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกไงดีแท้
ดอกงามๆผึ่งขาลายพี่น้อง
อุ้ยขา
กำลังงะ ขาอวบดีแห้งพี่น้อง
อุ้ย
กำลังงะ
ลังอ่ะ
อีกบ่
พออยู่นี่
ผึ่งขาลายงามๆพี่น้อง
เฮ้ย เห็ด บ่อยาก คำ
ดอกงามอีหลี
งามตัวนี้
พ่ออีกบ่จะเกต
ไม่ได้ให้ล้างซ้ำนี่ว่ะ
เฮ็ดลังซ้ำตัวนี้เป็นแดงซ้ำพี่น้อง
อยากถ่ายให้เบิ่งเบิดถูกดอกมันงามหลาย พี่น้อง
สามดอกพี่น้องอยู่นี่
สามสี่ผลทั้งผลอีก
เป็นเฮ็ดขึ้นใหม่ๆล่ะพี่น้องดอกงามๆ
พี่
พูน
พี่ล่ะ
อุ้ยเนาะ
งามแห้งในเห็ด
พูนหัวดีขนาดพี่น้องพูน
ขาเป็นขาดอกเป็นดอก
ขาเป็นขาเลย อุ้ยเห็ดกิน
อุ้ยเห็ดหัวหนามวิวเนี่ย
เห็ดหัวน้ำเห็ดกินบ่ได้มันคืออุบาทอุเบียแท้พี่น้อง
เบิ่งเห็ดละโงก
ลักษณะเห็ดตัวนี้เกิดนี่ละโงกโงกสิตามมาเด้อพี่น้องนี่ ตามประสบการณ์เคยสังเกต อีกสีหนึ่งเด้อพี่น้องเป็นผึ่งนกยูงคือกันแต่คนละสี
เอ้ย พี่น้อง
โฮมนี่สีออกสีสมไอสีน้ำตาล
ต่างเนาะ อุ้ยขาพี่น้อง
บางโฮมก็ออกสีแดง
อย่าคุย
ผึ่งดำ
ปัดเปิ้นเน้นเปิ้นคุยกันนะ
<laughs> ขนาดสีดำอยู่ใต้หญ้ายังเห็นเด้อพี่น้องบ่ทันเฒ่าเด้นี่
ปุ้ยพี่น้องเลยเป็นหยัง
พูน เฮ้ยเป็นเงาเลย ผึ่งดำพี่น้องผึ่งดำเกิดคากแห้ง พูนมีแต่จุ่มตะออแต่แอะ เฮ้ยน่าจะเกต
เอ้ยเก็บเป็นเก็บ
เอา รุ่นต่อไปพี่น้องมานี่หาคักๆเบิ่งทางนั้น มาตำผึ่งคาไล่ปุ้ยอวบดีแห้งพี่น้องดอกนี่
<laughs> ขาเป็นขาอีกแล้ว
ขาใหญ่กว่าดอกก็ได้รุ่นเรื่อยๆอยู่พี่น้องหมานเรื่อยอยู่ นี่แดงหลังแตกพี่น้อง
มีหลายแดงเด้อแสบคือกันตัวนี้
นี่ดอกนึง
โอ้งามตัวละจุ่มมัน
จุ่มงามๆพี่น้องผึ่งคาไล่
เห็ดเนาะ ออกผ้าฝน
ฝนกระกึ่มดีแห้งเนาะดอกนึงพี่น้อง
ไม้จุ่มไหมเนาะ
ผึ่งขาลาย สองดอก ผึ่งขาลาย
ปกติขาใหญ่ ในนี่
เขาเก็บก่อนจุ่มขึ้นไม้พี่น้อง
เอ้ย อ่อนสอน <laughs> เป็นหมูยังวะ
เอ้ยจุ่มงามแห้งเป็นหมูเลยยายเกด เอ้ย มันเป็นเห็ดมีแต่เห็ดขึ้นใหม่เด้อพี่น้องนะ
แต่สะอ่อนเนาะ
มีแต่ดอกบวบๆดอกงามๆ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอก
มีสองดอก เอาตึกใจคนเก็บคักบาดนี่
ว่าตื่นใจแล้ว <laughs> แม่นบ่
แม่นบ่
แม่น <laughs> ไปตองมันตูนขึ้น
ลูกมัน เอาเห็ดแดงซ้ำพี่น้อง
ต่ำเป็นซ้ำขาเป็นขาบู
อุ้ยขาอวบดีแห้งสองจุ่มตัวนี้
สองสามจุ่มอยู่ได้มันหนังหน่อยบ่เอาตัวนั้น อุ้ยพิติดกัน
โอ้ตัวนั้นหน่อยแห้ง
คันว่าเถากระตาดีอยู่เว้ย
จุ่มงามแห้งเนาะ
<laughs> ยังแนมเห็นอยู่
สองดอกพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเลย เฮ็ดมือนี้เนาะ
นี่แต่จูมเด้อพี่น้องเป็นบานกับเป็นบานงางะ
สุดยอดเลย
แถบบ่มีดอกเถาแล้วพี่น้องเป็นเห็ดเกิดใหม่ถึงดำยายเกต
เดี๋ยวให้บ้างเฮ็ดดอกกันเด้อ
คือ มีจูมเดียวเนาะ
โอ้
ปกติเกิดเป็นโมอยู่ได้แถวนี้
ย มันบ่ทันใหญ่
มันท่านใหญ่เนาะบ่เห็นมันตัวนี้แดงซ้ำพี่น้อง
โอ้
ดอกเบลอเลย
แต่ยังใส่ได้
นี่ดอกนึงเห็นแต่ขอบดอกแม่นบ่นะ
โอ้แมนแมน เอามาสองตาอยู่มันนี่ตาหนึ่งใส่เฮ็ดดอก มือ
อุ้ยดอกงามตัวละ
พี่น้องเลย
บานแต่งามอยู่
แกงน้ำแดงองต้องเห็นไหม
แกงร่วมกันเนาะ
แมน
ร่วมกันหลายเห็ดแสบอยู่เด้อพี่น้อง
อืม
อยู่รอหวยที่เฮาพอมวยใหญ่เกิดประจักเนาะ
แม่น
บ่ได้ลงหลายมื้อซองตาจะเกตพี่น้องบัดนี้ลาเคสเลย เป็นเฮ็ดจุ่มงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องพุ่น อย่างบานก็เป็นบานงะบ่แม่นบานเถาบ่แม่นบานโลย เอาถือว่าหมานแต่เช้าอยู่พี่น้องมื้อนี้ตอนอีกตาสิเป็นเฮ็ดดอกเด้อพี่น้อง พวกเฮ็ดดอกเฮ็ดลังต่ำเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องนี่ บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งงาม
เสือลาดเดินเต็มอยู่เนาะ
ตัวนี้สองดอกยี่เกต
ยับออกยับได้นี่
อุ้ยดอกบักใหญ่เลยตัวนี้
อุ้ยใส่ได้อยู่
เอาอยู่บ่เอาได้บ่โอ้ยังหนุ่มอยู่ตัวนั้น
อุ้ยอะไรละเนาะพุ่นเออ
ว่าท่านเฒ่า ดอกหนึงพี่น้องเพิ่งคาไล่
งามตัวละเออ
กำลังงะ เอาดอกหนึงพี่น้องเพิ่งดำ นี่ดอกกำผาแท้อยู่นี่นี่
โอ้ย อันนี้เด้ตัวเพิ่นกิน
ได้บ่
ได้ ปานให้เพิ่นกินมินเป็นเงา
เกิดเป็นเงา
มองเขาเก็บหมู่ว่านเลยเนาะ สิคัก
กลับไปผุนเนาะ
โอ้ยกลับไปพุ่นแล้ว
มาไม้นี่ บ่ปานใดขึ้นมาหอดผีมีคนหลายแห่งพี่น้องคุณเฮ็ดอิหยังล่ะเฮ็ดแดง
แดงแดงกับครับพี่หมุน
ว่ามัน
ยืนหอดยืนขึ้นเสาโทรเหล็ก
เศร้าโทรเลขเนาะ ยาวคัก เห็น ผึ่งขาวพี่น้อง อยู่งามๆเอาพี่อีก จักดอกอยู่นี่ห้วยหลายดอกอยู่ตอนนั้น
ว่า
ห้วย
ไม่ธรรมดาปานใดเด้อ
โอ้เสียแต่บานเนาะ
โอ้ยบานก็ไต่ได้อยู่นั่น
บานยังหนุ่มอยู่
ปาดเฮ็ดไรมันบ่เข้าเม็ดก็ได้
บรรยากาศปานเดือน11พี่น้องเอ้ยตอนนี้
ยานเฮ็ดปวกอยู่
บรรยากาศเป็นตาเฮ็ดบวกเกิดแห้งอีกดอกหนึงผึ่งขาวพี่น้อง ดอกงามอยู่แต่ยังแถะนิดนึง
อุ้ย
ผึ่งดำพี่น้องแพ็คคูเลย
โอนในโพน
หมุนไปเกิดยังหกแถบาน เอาเป็นเงาเลยพี่น้องตัวนี้บาน
ออก โอ้ย ยังได้อยู่เด้อ เอาขาคนพี่น้อง
ตัวนั้นสองจูม
ออกหกแห้งเนาะ
แล้วก็สิได้บานเต็มทีเกิดหกแห้งเนาะ
โอ้ยหกปานนี้ก็ยังแนมเห็น
มอ งเคยได้เคยหมันล่ะพี่น้องมองเคยเกิด เอาอีกดอกนึง
นี่ดอกหนึ่ง
ตัวนี้แปลนเนาะแปลนคนก็บ่เห็น อีกดอกนึงพี่น้อง
มันสีดำ
สีดำ
งายังใส่ได้อยู่ดอก
จูมนึงงามๆพี่น้องจูมนี่
เฮ็ดเท้า
บวกกลับมายังมาหมานอยู่เนาะ จูมงามอยู่พี่น้องมึงเนี่ย
งาม อุ้ย
พอบานแล้วมันพอจูมแล้วบัดนี้
โอ้ย
มันพกไหวโตว่าท่านใหญ่ เนาะพี่น้อง
ออกอยู่เด้เห็ด แม่นมัน แม่นเห็นบ่
แม่นบ่
นั่น โอ้ ต่ออ้อ
โพ่นมันเคยเกิดเนาะ
นี่คันมือนั้น
อีกดอกหนึงพี่น้อง จูมยางงาม จูม
ตกกระเล่งใส่บาน
ยายเกดเห็นดอกเถาๆคือเจ้าของ
<laughs> โอ้ใส่ได้อยู่
เถาว่าท่านเปื่อยดอกนั่น
บ่
เอาว่ากันลูบใส่บักดวนสุกบาดนี่ เอาพอบักดวนพี่น้องเนี่ยพุ่นดกแห้ง หวานบ่
อืม แซ่บแซ่บ
เขาท่าบ่ แซ่บ
อืม
แม่นหิวเขาบ่บาดนี่ โอ้บักดวนสุกแล้วเนาะ
เยอะเยอะนะ
ยอดเฮ็ดที่ใดที่มันก็อลังการอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้กำลังสิเดินทางข้ามไปหารถพี่น้อง ตาที่สองยังบ่ทันเต็มต้องรอลุ้นให้เต็มตาสองพี่น้องส่วนตายายเกดเกือบเต็มไปแล้ว ขาดดอกสวยๆขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องตอนเก็บต้นคลิปมาแล้วนี่
งามแมงขัดมาบ่เบิดเด้นี่
งามแห้ง ขาดมาบ่ทันเบิด
เออ
ยังอยู่ล่างอยู่
อยู่หลัง
เอาถือว่าหมานอยู่พี่น้อง หลักๆกันสิเป็นผึ่งร่วมทั่วไปล่ะต้นคลิปกันสิเป็นเฮ็ด ผึ่งนกยูงดอกงามๆล่ะพี่น้อง ยายเกดคัดขึ้นมาให้เบิ่ง เอาเดินทางต่อพี่น้อง <coughs> แต่สิแยกกันหาเด้อพี่น้องบัดนี้กับยายเกด ยายเกดสิไปป่าน้องเมก กับน้องเพิ่นส่วนคนสองป่า เดินทางลงไปอีก ป่าหนึ่งพี่น้อง ก็ลุ้นน้ำกัน ไปเดินทางน้ำกันพี่น้องบัดนี้ ไปหอดรถพุ่นแล้วค่อยสิแยกทางกัน ผมสิไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งไปเบิ่งเห็ดผึ่งดำพี่น้อง รวมเดินทางกับคนสองป่าอีกเด้อพี่น้องบัดนี้ เดินเดียว สักพักหนึ่งเดี๋ยวกลับขึ้นมาพอยายเกดอีกพี่น้องอีหยังล่ะ ผึ่งดำ อู้ยตกใจเบิด เมื่อกี้ล่ะเขาย่างไปหันเขายังบ่เห็นเนาะ แม่นเบิดเอาโลดพุ่น เอา
คนหมาน
คนหมาน
เอากระตานั่นมา
เอา ย่างมานำทางดีๆยังมาพออยู่เฮ็ดก็ได้
ไว้เฮ็ดใจเกียรติน้องอ่ะ
เขาย่างไปหัน
เออ
วันสีหาคนอยู่เนาะ
แม่น เออเขาเจ้าบ่เตะเด้
เอานั่นดอกหนึง
อุ้ยขาพี่น้องเลย
ขางามแห้ง แต่ละดอกหนึ่ง
พี่อีก พี่
เอาดอกงามๆอยู่ข้างทางยังบ่เห็นอยู่เนาะ
อุ้ยขาเป็นขา
พวกคนย่างก่อนก็ได้ เอาถือว่าหมานอยู่พี่น้องกำลังสิแยกทางกัน ที่ไปตามหาเห็ดผึ่งดำนี่ล่ะพี่น้อง
พี่เอ้ยเกือบ
น่ะยังอีกบ่เลยพี่น้อง
เอ้ยโจมก่อนพี่น้องโจมก่อนอุ
อุ้ ย อ้ย่างงามเลย
ยขา
ป๊อบบ่เห็นบ่หันน่ะ
ดอกนี่เถาเป็นเสื้อ
ตาบ่ทันเขาเนาะพี่น้อง
อุ้ยเป็นเหงาโอ้ได้หันสิเบิ่งอยู่ดอก
เอาบ่ทันได้แยกกันหมานล่ะ ว่าสิตามผึ่งดำงาม
ตูมหนึ่งนี่ล่ะ นี่อุ้มตะลุกโคกซะละเนาะ
เอ้ยขา
ขาเป็นขา
ตรงดีๆน้ำอุ่มนี่ มาเกิดหลีได้เพิ่นนี่ เอา
พี่น้องมาได้พี่น้อง
พี่น้องว่าสิแยกกันกับยายเกดบ่ได้แยกดอกพี่น้อง
แยกบ่ได้แยกบ่ได้
ยายเกดมาเจอของเด็ดกันเลยบ่ได้แยกพี่น้องมาเนี่ยเอ้า ปาดเบิ่งเนี่ยเพิ่งน้องยงยังไปเกิดคักเกิดแน่แท้พี่น้องมึงเนี่ย
หันนั่นพี่แม่นเบิด
อุ้ยเป็นหมูเลยตัวนี้ เอาขอภาพนิ่งก่อน
เอา
โหดแห้งพุ้ย
ตัวหน่อยสิ
ละโงกสิเกิดบ่เหรอ
แม่น
มึงแน่พี่น้องพุ่นเป็นฟ้าอยู่พุ่น
แม่นเบิดผุนทั้งหลังกับแม่น
เอาไทยพี่น้องมึงก่อนค่อยเก็บ
เออท้ายรถ
มึงเด้อพี่น้องสิ ไอ้ป๊อปมันก็พอคือห้อง กีกๆอยู่คือกันพุ่น
แม่นเบิด
เอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่อยเก็บพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่น
ดอกให้ยายเกดฟ้อนใส่จังได้
เอ้ยว่าสิแยกกันบ่ได้แยกดอกพี่น้องมานี่มาเจอเด็ดแล้ว เจอช็อตเด็ดแล้ว เป็นผึ่งนกยูงพี่น้องดอกกำลังงามๆนี่ล่ะพุ่น ข้างหลังมีบ่
แม่นเบิด
เอ้ยแม่นบ่ตัวนั้นเบิ่งบาดนี้ลุยยายเกด
ลุยแล้วบ่ลำไรได้มัน
เอาลุยถ้าคุณไอ้ป๊อบกับพ่อพ่อไอ้ป๊อบ
อ่ะ
ตั้งแต่น้องตั้งนี่ใจสิขาดคือกัน เอาลุย
ตัดเป็นตัดเบิ่ง
ตัดเป็นตัดเลยพี่น้องมานี่ อายแล้วบาดนี้
ตายแล้วบัดนี้ ใจสิหมด
นี่เอาพี่ก่อนกล้องอยู่พี่ เอาขาแกล้งพี่น้อง อย่าห้องอย่าห้องเสียสมาธิเอา
ตัดเป็นตัดตัดเป็นตัด
ว้าวขนาดเอา เอา
โอ้
เอออยู่หันนอมองหนึงเนาะ
เออนั่นล่ะ
แมนแมนแมนป้าไปแนมไปละโงกบ่ โอ้ยละโงกก็เกิดบ้านนี้พี่น้อง บู๊เป็นเหลืองๆเลยสิไหวแล้วยายเกดบัดนี้ กลับมาปลานี่มาหมานพี่น้องเอ้ยหมานหอนละโงกบัดนี้ เอา ห้อยร้ายด้วยใครอยู่ นั่นมันขึ้นไหม เอาหมานเทิงไอ้ผึ่งนกยุงเทิงละโงกพี่น้องมานี่มาปลานี่ เอาตัวนี้ผึ่งนาฮอพี่น้อง
ทางหลังทางหลัง
ทางหลังก็มีบ่นี่ก็งามแม่ง
เสียงก็เจ้าห้องเอินกัน
ผึ่งนาฮอหรือว่าผึ่งสาดพี่น้อง ลักษณะจังสีละโงกเกิดแท้กำลังขึ้นไหม
กำลังขึ้นไหมพี่น้อง
โอ้บัดสิมานเนาะ
อมลอมอมลอมตะเสาพุ่น
กลับมาปลานี่มาหมานพี่น้องเอ้ยบานี่ พี่เกดคิดน้ำแต่เสาพุ่น ไปปลานั่นก็บ่สุขใจจนได้กลับมาจนได้เป็นผึ่งนาฮอหรือว่าผึ่งสาดพี่น้องนี่ พูดอีกบ่ มือสองมือมีสิทธิ์ละโงกขึ้นเนาะ
มีสิทธิ์
อีกมือสองมือล่อรุ่นพี่น้อง
เห็น
พูนยายเกดสองสามดอกแนมเห็นบ่พูน เอ้าบัดสิมานพี่น้อง
พูน
ทั้งผึ่งสาดทั้งผึ่งนาฮอผึ่งนกยุงอยู่น้ำกัน พ่อบ่ทั้งในกำลังขึ้นไหม เอาดีๆใจเย็นมาต้องเฝ้า
เอาดีๆแล้ว
<laughs> มาต้องสั้นมาต้องสั้น
หัวใจที่ไหวบางหันพี่น้องเอ้ย
ปอบกับห้อง
ถ้ามันก็ห้องตัวในหายน้องย่อง
ห้องห้องให้หมู่เสียสมาธิเด้อ
โอ้ย ออกคักออกแน่ พี่น้องเอ้ย
เก็บเต็มมากเนาะตาที่สองเด้อพี่น้องนี่ ยางงามเลย เดี๋ยวให้เบิ่งตาแรกพี่น้องพุ่นว่างไว้ข้างนอกพุ่น อุ้ยอลังการแห่งพี่น้องมื้อนี้ อุ้ยเบิ่งแน่
ขาเป็นขาหลุดแล้ว
สุดยอดเลยพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้
เฮ็ดหมูเดียว
เฮ็ดหมู่เดียว
ในนี่
พี่ตานี่ครับ ยางงามเลยพี่น้อง อ่ะรุ่นพี่น้องรุ่น
โอ้ย
หน้าห้องกำลังขึ้นใหม่
หักเนาะ
เปิดเก็บเลยบาดนี้เอาเดินทางกับคนส่องป่ากับยายเกดบ่ผิดหวังอีกแล้วพี่น้องพอหลากหลายเฮ็ด บ่สามารถเดาได้เด้อพี่น้องแต่ละมื้อว่าสิมานเฮ็ดหยังก็ต้องรอลุ้นเป็นมื้อเป็นมื้อไปละพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้องหลักๆเป็น ผึ่งนกยูงผึ่งนาฮอผึ่งดำผึ่งร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องถือว่าหมานอยู่นั่น เปิดออก
มันก็สิแมนตัว
เออนั่น <laughs> แม่นอีหลี อ้าวยายเกดเฮ็ดบ่ดินก็มีบาดนี้
ออกอู้มีแต่จุ่มตัวน่ะ
อุ้ยเกิดใหม่ดอกงามแฮงนั่น
แมน
เอ้าเข้าท่าเลยพี่น้องบาดนี้สิเกิดใหม่เบิดทุกเฮ็ดเด้อบาดนี้
เนาะ
เอาลุยเบิ่ง
ทางกล่องแมนเบิดต้น
แม่นเบิดนั่น เอาตรงนะ
อุ้ยผุนแนมไปแมนเบิด
แม่นเบิด เอามันถูกเฮ็ดเด้อพี่น้องบาดนี้
เสียงเสา
<laughs> ลูบน้ำเฮ็ด
โอ้ย
พอเฮ็ดแลนใส่แลนใส่
โอ้มันก็เป็นตะมวนแต่ได้
เกิดข้างทางมีคนเห็นเนาะ
ตีเราเฮ็ดบดดินน้ำบาน
บดดินออกรอทางรอบาเลยพี่น้องคุณ เอาหมันสารพัดเฮ็ดเลยพี่น้องมานี่ ทั้งผึ่งนกยูงทั้งเฮ็ดผึ่งร่วมทั่วไปเอาเป็นผึ่งขี้มินพี่น้องเอาหลายดอกอยู่ตัวนี้ อุ้ยดอกยางงามเลย อุ้ยดอกยางงามเลยพี่น้อง มีหลากเฮ็ดเลยตอนนี้ เอาแยกเกตย่างไปอีกมุมหนึ่ง งามคักพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเป็นเฮ็ดหยังอาจสิเป็นเฮ็ดผิดล่ะพี่น้องงามแฮง เอาพออีกแล้วพี่น้องนกยูง
นกยูงนกยูง
มักแต่ขาหญ้าวามเสาโทรเลขนี่ล่ะ <laughs> แสบเด้อพี่น้องขาแต่ว่าอย่าให้บานถ้าบานขาสิแข็ง อ่ะนั่นดอกหนึง
ปกติออกหลายเด้อ
อีกสองดอก เกิดคักเนาะ
เกิดคากิลี
กลับมาดอนนี่เกิดคักแห่งพี่น้องว่าสิแยกกันก็เลยบ่ได้แยกซ้ำพี่น้องหลังจากว่าสิแยกกันหากับยายเกด สรุปบ่ได้แยกพี่น้องมาตำเอาเฮ็ดผึ่งนกยูงหมู่ใหญ่ ห้องเสียงแตกเลยยายเกด
อ๋อเสียงแตกเสียงแตก
ทั้งยายเกดทั้งน้องเพิ่น <laughs> ห้องคนละมุม ถือว่าหมานสุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้อลังการคือเก่า เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่น เป็นผึ่งนกยูงพี่น้องดอกกำลังงามๆเลยพุ่น อุ้ยสีสัน
หมูเดียวเศร้าเว้ย บ่อยค่ะ
นี่คือตาน้องนุ่งที่ร่วมเดินทางกับบ่ธรรมดาคือกันพี่น้องเบิ่งแน่ขาเฮ็ดเผิงยายเกดจับเบิ่งแน่นั่นเป็นตาจับแฮงนั่นจับเบิ่ง ใหญ่ๆใหญ่ๆนั่น อุ้ยเบิ่งแน่ สะออนอีหลีพี่น้อง
ขาใหญ่ได้เห็ดดอน
อุ้ย
ส่วนขา
หมานอีหลีพี่น้องมื้อนี้สุดยอดเลยส่วนอีกตาที่เป็นเฮ็ดดอกเฮ็ดร่วมทั่วไป ก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งทุกช็อตทุกตอนเด้อพี่น้องสุดยอดเลยหมาน สองตาพี่น้องยายเกด ส่วนน้องนุ่งที่ร่วมเดินทางก็เกือบเต็มคือกันพี่น้องหมานคือกันเอาสำหรับคลิปวันที่21พฤษภาคมปี65กับหมานสุดยอดพี่น้อง ลาเคสเลยมื้อนี้
ไม่พอ
หลังจากมื้อนี้เป็นต้นไปกับสิมีลาเคสละพี่น้องเกิดตามมา
สะอ่อนนอกขาเห็ด
อุ้ยสะออนอีหลีสุดยอดแห้งอลังการเลยพี่น้องมื้อนี้ เอาชื่นชอบวิดีโอจังไดซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม อาจจะรอลุ้นกับคนส่องป่าใหม่พี่น้องว่าสิ
คันรุ่นนี้ได้ตาเด่น
เนาะ
เต็ม
แม่น
เต็มแล้ว รอลุ้นน้ำคนส่องป่ามือใหม่พี่น้องว่าสิอลังการคือมือนี้บ่คาดว่าบ่อยู่ละพี่น้องอีกมือสองมือข้างหน้าสิมีสารพัดเทศเกิดตามมา คอยรอลุ้นพี่น้อง เมื่อบ่
เมื่อตัว
<laughs> เบิดแรง <laughs>
สวัสดีค่ะ
เอาเสียงยังบ่ทันดีปานใดเด้อพี่น้อง
เสียงหมอลำ
บอตะว่าไข่เศร้าแล้วแต่มันยังเสียง
เห็นบ่เสียงหมอลำ
เดี๋ยวเฮ็ดเกิดหลายๆก็หายดอกพี่น้องไข่ เจอเฮ็ดเกิดหลายๆนี่หายทันทีไข่ เอาคอยรอลุ้นใหม่พี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกดกับน้องนุงที่ร่วมเดินทาง มื้อนี้กลับบ้านก่อนพี่น้อง ความหมานกับอลังการคือเก่าสุดยอดคือเก่า อ่ะสวัสดีครับ